สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมาอัปเดตราคามาเช็คราคาก่อนซื้อได้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 13 นะครับเป็นโปรโมชั่นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับวันนี้มาพร้อมกับโปร 77 นะครับวันนี้วันที่ 7 เดือน 7 นะครับ iPhone หลายรุ่น หรือว่ามือถือหลายรุ่นนะครับก็จะมีการลดราคาสำหรับโปรโมชั่นจากทางด้าน Lazada Shopee นะครับแล้วก็ร้านอื่นๆ วันนี้ผมก็เลยนำราคาทั้งหมดล่าสุดเลยนะครับมาให้ท่านได้ดูกันสำหรับ iPhone 13 ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ แล้วอยากจะได้ส่วนลดนะครับอยากจะได้ราคาถูกดูคลิปนี้จบสามารถสั่งซื้อได้อย่างแน่นอนนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2022 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับนี่เลยนะครับ Lazada ตอนนี้มีการจัดแคมเปญ 77 นะครับก็คือลดราคาวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ 7-8 กรกฎาคม ท่านสามารถไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปเก็บคูปองส่วนลด ซึ่งก็จะมีคูปองส่วนลดสูงสุดถึง 777 บาทนะครับรวมไปถึงคูปองส่งฟรี คูปองจากร้านค้าต่างๆ อีกมากมายนะครับยังไงลองเข้าไปดูกันก่อนได้ ส่วน iPhone 13 นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับจากราคาปกติ 29,900 บาทนะครับตอนนี้ลดราคาเหลือ 26,990 บาทเท่านั้นเป็นโปร 77 นะครับราคานี้ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับดอกเบี้ยเป็น 0% ก็ผ่อนเดือนละ 2,699 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุมี 3 ความจุนะครับ128 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับร้านแรกนี้นะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ถ้าเราใช้คูปองส่วนลดราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับยังไงลองกดเข้าไปดูกันก่อนนะครับถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนร้านที่2นะครับนำมาเป็นลิงก์สำรองให้สำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 13 เครื่องโมเดลไทย No Activate นะครับเครื่องศูนย์เครื่องใหม่รับประกันศูนย์ให้ 1 ปี จากราคาปกติ 29,900 บาท ลดราคาเหลือ 27,949 บาทสำหรับความจุ 128 GB นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วยนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับที่มีการลดราคาเยอะที่สุดท่านใดที่อยากจะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านแรกหรือว่าร้านที่ 2 กดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถใช้โค้ดเป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้อีกก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ iPhone 13 ในช่วงนี้เช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางด้านร้าน Studio 7 นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 27,900 บาทสำหรับความจุ 128 GB ถ้าเป็น 512 GB ก็ขายอยู่ที่ 40,400 บาทนะครับมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 48 งวดนะครับผ่อนเพียงงวดละ 745 บาทต่อเดือนประมาณนี้แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับร้านแรก iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 เริ่มต้น 27,900 บาทเท่านั้นดูต่อกันที่ร้านที่2นะครับจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio มาขายผ่านทางแอป Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone 13 ราคาเริ่มต้นที่ 28,700 บาทนะครับเป็นความจุ 128 GB ถ้าเป็น 512 GB ขายอยู่ที่ 47,000 มีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับทั้ง 50 บาทแล้วก็ 100 บาทอยากจะผ่อนได้สูงสุด 48 งวดเหมือนกันนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 767 บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป JD Central นะครับสำหรับ iPhone 13 ความจุ 128 GB จากราคาปกติ 29,900 บาทนะครับร้านนี้ลดราคาเหลือ 26,990 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 2,699 บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับความจุ 128 GB 26,990 บาทส่วนคนที่ชอบความจุเยอะนะครับก็ต้องเป็นร้านนี้สำหรับ iPhone 13 ความจุ 256 GB จากราคาปกติ 33,900 บาทนะครับลดราคาเหลือ 29,990 บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 2,999 บาทต่อเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้เหมือนกัน 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็น ราคาสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านแอป JD Central นะครับก็มีโปรลดราคา 77 ให้เช่นเดียวกัน ยังไงแล้วลองกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ราคาก็น่าสนใจจากทั้ง 3 แอปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee รวมไปถึง JD Central ชอบของร้านไหน แอปไหนมีส่วนลดให้เยอะที่สุดก็สั่งซื้อที่แอปนั้นได้เลยนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ราคาในเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านค่าย dtac กันก่อนนะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ มีขาย 2 ความจุก็คือ 128 แล้วก็ 256 GB ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร 128 GB ซื้อได้ในราคา 14,500 บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา 14,500 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ ซื้อได้ราคา 17,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 21,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับ แล้วก็โปรนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac นะครับที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 12 เดือนขึ้นไป ถ้าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่การย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ยังไงแล้วถ้าท่านสนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 16,700 บาท มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ ถ้าเป็นลูกค้า True Black Card นะครับ ซื้อได้ในราคาถูกที่สุดก็คือ 17,400 บาท ส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตทั่วไปนะครับ มาดูกันที่แบบแรกสำหรับลูกค้าใหม่ ท่านใดที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 18,700 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 20,800 บาทนะครับ โปร 1399 ซื้อได้ราคา 19,800 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 21,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา 18,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ราคา 18,700 เหมือนกัน มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ก็จะเหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่ ส่วนลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ราคา 16,700 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท โปร 1399 ซื้อได้ราคา 18,800 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 20,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปรนะครับ ส่วนการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ราคา 20,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 799 ซื้อได้ราคา 24,400 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท แล้วก็ราคาเครื่องเปล่า ขายอยู่ที่ 18,700 บาทนะครับนี่เป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดในต้นเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับค่าย True Move H สำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับเริ่มต้น 16,700 บาทท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ราคาจากทางด้านค่าย AIS นะครับ iPhone 13 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 28,700 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็มีหลายโปรให้เราเลือก มาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา 21,400 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา 19,800 รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับซื้อได้ราคา 19,800 บาท ลูกค้าเซเลเนตนะครับซื้อได้ราคา 18,800 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนแถวด้านล่างเป็นโปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับซื้อได้ราคา 19,800 แล้วก็ลูกค้าที่ไม่ติดสัญญานะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ที่ราคา 27,700 บาท ส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับราคาปกติเลยขายอยู่ที่ 28,700 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย AIS นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 13 นะครับวันนี้นำราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับอยากจะซื้อแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee แล้วก็ JD Central ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ